ชื่นชมนะครับคุณครูมวลชนสายบุตร อันนี้ก็มาในสายพระ เพราะว่า ตอนต้นปีก็ได้ทำบุญถวายพระจักรพรรดิวัดศรีจันทร์ท่านก็ไปเป็นพิธีกรให้ แล้วก็เป็นพิธีกรด้านพิธีการทางด้านศาสนาเนี่ย ในฐานะที่เป็นนักพูดรุ่นเก่า ผมก็ว่าจังหวัดสุรินทร์หาตัวจับยาก บุคคลคนนี้จะเป็นหมายเลขหนึ่งของจังหวัดสุรินทร์ นะครับ ในเรื่องการใช้คำเกี่ยวกับพระกับเจ้านะไม่มีพลาดเลย พอมาดูงานก็สอดคล้องกันคือเราต้องแสวงหาก่อนที่จะแสวงหาอัตลักษณ์โรงเรียน คุณครูแต่ละคนต้องหาอัตลักษณ์ตัวเองก่อน คุณครูมวลชนหาเจอ เจอแบบจังๆเลย คือตัวเองถนัดอะไรให้ทำอย่างนั้น บังเอิญเหลือเกินว่าโรงเรียนบ้านสลักใดเนี่ยข้างหลังเราเนี่ยคือวัด เห็นไหมมีความสอดคล้องกันหมดเลยตั้งแต่เล่ามาห้าคนเนี่ยทุกคนมีจุดเด่นเป็นของตัวเองเลย อย่าไปน้อยอกน้อยใจว่าสลักใดไม่มีอะไรนะมีเยอะแยะเลยเนี่ยเท่าที่ฟัง อย่างน้อยๆเวลามีกิจกรรมทางด้าน ศาสนาเราก็ไม่ลำบากใจเราก็มีคนคอยจัดแจงหมดทุกอย่างอย่างเงี้ยเป็นจุดแข็งนะครับ แล้วก็เป็นการนำเสนองานที่ต่างจากคนอื่นนะครับก็คือมีรายงานการใช้นวัตกรรมแล้วที่สำคัญก็คือเป็นคุณครูชำนาญการเนาะ ยังไม่ได้ชำนาญการพิเศษ ก็แสดงว่าการเคลื่อนที่เนี่ยเพื่อที่จะไปตอบรับการประเมินชำนาญการพิเศษในอนาคต รายนี้น่าจะเป็นรายพิเศษที่ควรจะมีโอกาสได้คุยกับอาจารย์ชูชัยเป็นการเฉพาะ เพราะว่าผมเป็นวิทยากรฝ่ายสเต็ปเนี่ยโคจรมาเจอกันอีก <laughs> เพราะว่าตอนนี้ฝ่ายสเต็ปกำลังทดลองที่เขตสอง ตอนนี้ก็สปทประกาศให้เขตสองเป็นแกนนำฝ่ายสเต็ปของประเทศ เพื่อต่อยอดเฟสที่สองตอนนี้ก็เสร็จเฟสที่หนึ่งไปแล้วนะ ถ้ามีโอกาสวันไหนผมไปเป็นวิทยากรฝ่ายสเต็ปที่เขตสองเนี่ยก็จะจับใส่รถไปด้วย ไหนไหนสนใจเรื่องนี้ก็ไปดูที่อาชีพเขาทำสำเร็จเป็นแบบไหน เดี๋ยวจะชวนไปนะครับ เขาเรียกว่าเราต้องมีนวัตกรรมเป็นของตนเองถ้า สลักใด มี Five Step วิชาสังคมศึกษาจากท่านมวลชนท่านก็เดินเรื่องนี้ไปเลยเพราะตอนนี้เป็นสภาการศึกษากำลังรับรองนวัตกรรมตัวนี้ ไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลยเพราะฉะนั้นการที่ท่านเขียนรายงานอะไรมาเนี่ยถือว่าเป็นจุดเริ่ม